เจ้าคณะตำบลสูงเนินได้เป็นองค์บรรยายธรรมค่ะขอกราบนิมนต์ค่ะ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครู ของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ก็ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระทุกๆท่าน ก็ขอเจริญพร ท่านทุกทุกท่าน ทั้งกำนันทั้งนายก และก็ผู้ใหญ่ทุกทุกท่าน วันนี้ก็ต้องขออภัยเพราะว่ามาสายนิดหนึ่ง ติดภารกิจที่โรงเรียนระดมวิทยาสอน ขอมาประเมิน รางวัลพระราชทานที่โรงเรียนระดมวิทยาสอน ในฐานะหนึ่งที่มาเป็นกรรมการสถานศึกษาที่โรงเรียนระดม ก็ต้องไปทำหน้าที่ ทำหน้าที่ให้ข้อมูลต่างๆที่โรงเรียนระดม แล้วก็ เห็นนายอำเภอลุกอาตมาก็ลุกตาม นายอำเภอก็ตามหลังมา มาเจอกันอยู่ตรงที่ปั๊มน้ำมัน แต่อาตมาก็ตัวมาได้ นายอำเภอก็เข้าปั๊มน้ำมัน เข้าห้องน้ำท่าเตรียมตัวพระราชมานี่เห็นบอกว่าจะมานี่ก่อนแล้วค่อยไปวังตะไคร้ต่อ แต่ถึงยังไงก็ รู้สึกว่าอบอุ่นดี ที่ ให้ วัตถุเจริญ เมื่อวัตถุเจริญมากเมื่อไหร่ มันก็ทดแทนจิตใจของ เก่าแก่ลง จิตใจของผู้เก่าแก่เราก็เห็นไหมโบราณโบราณต้องพูดแล้วว่าคือโบราณ จิตใจของคนเมื่อแต่ก่อนนั้นนี่ จิตใจจะรู้จักการเรียกว่ารู้จักอภัย สยามเมืองยิ้มในปัจจุบันนี้เราเริ่มมองเห็นเลยว่า ไม่แน่ ที่จะมีสยามเมืองยิ้มอยู่ เพราะเมื่อรุ่นของพวกเราได้จากเพราะมนุษย์ มีสองคำมาบวกกันคือ มนะ มอม้าหนอนหนูนี่บวกกับอุสยะ อุสยะ เมื่อสนธิเข้าหากันก็เรียกว่ามนุษย์ มนะคือใจอุสยะคือความสูง รวมกันก็คือผู้มีจิตใจอันสูงสุด นี่มันต่างจากจากคนนะ มนุษย์ เมื่อเรารู้การพัฒนาเราจะมานิยามตัวเราว่าเป็นคนหรือเป็นมนุษย์ ลองคิดดู ถ้าเรานิยามตนตนเองว่าเป็นคน เราจะมีแต่ความวุ่นวาย และใจของเราจะลงต่ำ แต่ถ้าเรานิยามตนเองว่าเราเป็นมนุษย์ จิตใจของเราจะสูงส่ง มีตัวประกอบคือสูงส่ง ไอ้คุ้มสูงส่งนี้แหละมันจึงรับรู้ได้เดียวว่าหนึ่งเราอยู่ด้วยกัน ต้องอะไร รู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกัน รู้จักการมองคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่งและสู่ใจของคนหนึ่งว่า มนุษย์ในโลกนี้ ย่อมเกลียดทุกข์รักสุข นี่คือตัวสำคัญ ตัวสำคัญนี้เอง พระพุทธองค์ทรงตอบคำถามเลยว่าอ้าว แล้วท่านมีตาไหม ยาจกท่านนั้นตอบว่ามีพระเจ้าค่ะพระพุทธองค์ถามว่าท่านมีปากไหมมีพระเจ้าค่ะ ท่านมีหูไหมมีพระเจ้าค่ะท่านมีจมูกไหมมีพระเจ้าค่ะ ท่านมีมือไหมมีพระเจ้าค่ะและขามีไหมมีพระเจ้าค่ะ ทุกอย่างเป็นเป็นการให้ทั้งหมดเช่นตาพูด ตาเป็นเป็นประตูนะ การมองโดยใจโดยจิตด้วยเมตตานี่คือการให้ภาษาโลก จมูกจมูกนี้ต้องรู้จักการจะเรียกว่าสัมผัส ต้องรู้จักการไม่ ตอบสนองมัน เช่นชอบแต่ของหอมไอ้ของที่ไม่หอมสักนิดของที่ไม่ถูกใจก็เกิดความ กังวล มีอคติใส่ทันที เอาตัวนี้ให้โดยที่ไม่สร้างศัตรูให้แก่ตนเอง หูก็ฟังให้ดีอย่าไปฟัง ไม่มานำมาวิเคราะห์ ท่านก็ให้เป็นทานเขาได้แก่มนุษย์ได้ มือทั้งสองนี่ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ช่วยเหลืองานการเนี่ย เราก็ให้ได้ก็คือให้ในการช่วยเหลือ ขาก็เช่นเดียวกัน พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนแก่ยาจกท่านนี้ยาจกท่านนี้จึงดีใจว่าโอ้เราก็มีเหมือนกับเขา แต่เราไปสมมติว่าเราต้องเป็นวัตถุ ไปช่วยคนอื่น นี่คือการให้แต่พวกเราคิดเสมอว่าการให้นั้นต้องให้ด้วยวัตถุด้วยไอ้นั้นด้วยไอ้นี้สารพัดการให้ ด้วยวัตถุทานด้วยอะไรสารพัดการให้อย่าไปคิดอย่างนั้น เมื่อเราไม่พร้อมจะให้จงเอาตาสร้างเมตตาให้แก่เราสรรพสัตว์ คำพูดสร้างให้เป็นคำพูดที่ดีงามให้แก่เราสรรพสัตว์เพื่อนเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่ใช่เอาคำพูดในเรื่องของการไป สร้างสิ่งที่ไม่ดี ในเรื่องของความ สี่อย่าง เราสังเกตดูกันเลยกายสามวจีสี่มโนสามเรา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 สังเกตดูกันแล้วกันพระสงฆ์ที่เทศน์ก็เราได้ฟังกายสามวจีสี่มโนสามทำไมกายจึงมีสาม ทำไมมโนจึงมีสามคือใจก็มีสามแต่ทำไมวาจาจึงมีสี่เพราะอะไร เพราะว่า เป็นแม่ทัพ พวกทหารเนี่ยพวกทหารเนี่ยคือกายเนี่ย พวกทหารคือใจเนี่ยมันแค่สามก็รักษาได้ง่าย แต่แม่ทัพเนี่ยต้องมีสี่ จึงรักษายากพระพุทธองค์จึงให้มาพิจารณาสี่อย่างว่า เราทำยังไงการให้นี่เอาปากนี่เป็นการให้คือทาน เมื่อทานแล้วก็ปิยวาจา พูดจาเจรจาในทางที่สร้างสรรค์ พูดจาในทางที่เกิดประโยชน์ เมื่อประพฤติในสิ่งที่เกิดประโยชน์สิ่งเหล่านี้ก็จะดลใจให้แก่พวกเราได้เกิดความสุข เมื่อเกิดความสุขแล้วเนี่ย เกิดจากอะไรตัวยี่ห้อที่เราสมมติกันว่านี่คือชายนี่คือหญิงนี่คือคนนั่นนี่คือคนนี่นี่คือยากจนนี่คือร่ำรวยนี่คือสูงส่งแค่ไหนนี่คือตำแหน่งนั่นตำแหน่งนี้ แต่ในโลกนี้มีแค่สองนั่นเรากับเขา เมื่อเรากับเขามี เรา เกลียดทุกข์รักสุข เขา ก็เกลียดทุกข์แห่งสยามที่แท้จริง ส่วนรอยยิ้มในยุคปัจจุบันนี้ซ่อนมีดดาบไว้ด้านหลังและยิ้มใส่กัน ซ่อนอาวุธไว้ด้านหลังและยิ้มใส่กัน ไม่ใช่รอยยิ้มที่ ดี เพราะรอยยิ้มนี้น่ะ ไม่ต้องหาซื้อที่ไหนง่ายที่สุดมาก เป็นตัวยา รักษาโรคผิดถอนพิษใจ ไม่ต้องซื้อหรอกนะภาษายิ้ม เพียงทำใจให้อิ่มก็ยิ้มได้ ไม่กับรอยยิ้มไม่ต้องไปซื้อ ทุกวันนี้อากาศก็ต้องไปซื้อแล้ว น้ำก็ต้องไปซื้อแล้ว ดินก็ต้องไปซื้อแล้วไม่รู้อะไรต้องไปซื้อต่อ ไม่รู้อะไรก็ต้องไปซื้ออากาศอากาศแม้แต่แบ่งปัน เรียนทาน การให้ แล้วก็ วาจาปิยวาจา ในการที่เจรจาในทางที่ดีทางที่ชอบ แล้วก็ สมานตตา ในความวางตนอัตตกิริยา ในการประพฤติประโยชน์ ทั้งสี่ประการนี้เป็น หลักธรรมที่พระองค์ทรงสอนไว้ในเรื่องสังคหวัตถุ ที่เป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกันให้อยู่ในสังคมด้วยความปรองดอง ด้วยความรัก ด้วยความเมตตา ต่อเรา มนุษย์ด้วยกัน เพราะมนุษย์อยู่เพียงแค่นี้คือ เรารักสุข เขาก็รักสุข เขาเกลียดทุกข์ เราก็เกลียดทุกข์ เราเจ็บ เขาก็เจ็บ แค่นี้เอง ง่ายๆมาก ถ้าเราท่องตรงนี้ไว้ในใจเราก็จะรู้ทันทีมนุษย์คือสัตว์สังคม เมื่อมีสัตว์สังคมแล้วต้องรู้จักการ ให้อภัย มีสันติในตัวเราและในสังคม สมานฉันท์จับมือสิ่งที่เป็นเกลียดจับมือกับของที่เราเกลียด คนที่เราเกลียดเราไม่ค่อยจับมือนะแต่เราปรองดองคือจับมือกับความที่เราเกลียด และสมานฉันท์จับกับสิ่งที่เราเกลียด นั่นแหละคือสิ่งที่แท้จริงเป็นจิตใจของพระอริยเจ้า เราก็จะอยู่อย่างมีความสุขฉะนั้นก็ต้องขอเจริญพร ท่านนายอำเภอ วันนี้ตามกันมาก็ มองซ้ายมองขวาจะนายอำเภอจะลุกตอนไหนเนาะมาก็จะลุกด้วย เออก็ท่านนายกเทศบาลก็เช่นเดียวกัน เมื่อนายลุกแล้ว นายกก็ต้องลุกตาม เพราะฉะนั้นก็ต้องอนุโมทนาทุกทุกท่านและก็ขอขอบใจคณะสงฆ์ที่ ได้มาร่วมลงมาร่วมฟังมาร่วมดู เพื่อที่จะให้สังคมนี้อยู่เพราะพวกเราเป็นแกนแกนหนึ่งในสังคมที่จะต้องช่วยผลัก ช่วยผลักช่วยตกบ้องหู เหล่านี้เพื่อให้สังคมนี้อยู่อย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นก็ต้องขอเจริญพรทุกๆท่านไว้ณที่นี้ ขอเจริญพร
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะพระเดชพระคุณพระครูโสภิตญาณประยุตเจ้าคณะตำบลสูงเนินก็ได้ให้ความเมตตาในการบรรยายธรรมนะคะโอกาสนี้ขอให้ผู้เข้าร่วมอบรมทุกๆท่านนะคะได้เปล่งวาจาสาธุพร้อมกันค่ะ สาธุ ค่ะท่านพระเดชพระคุณพระพุทธศาสนาก็ไม่มีอะไรมากนะคะให้เรารู้ว่าเราต้องการอะไรถ้าเราต้องการมีความสุขคนอื่นก็ต้องการมีความสุขถ้าเราไม่ต้องการให้คนอื่นมาเบียดเบียนเราเราก็ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นนะคะก็จะใช้ชีวิตด้วยความสมานฉันท์ซึ่งท่านได้ให้หลักธรรมในเรื่องของสังคหวัตถุสี่ซึ่งมีสี่ประการด้วยกันนะคะประการแรกก็คือทานก็คือการให้การแบ่งปันเพื่อประโยชน์ต่อผู้อื่นเป็นหลักนะคะข้อที่สองคือปิยวาจาคือการพูดจาโดยถ้อยคำที่ไพเราะพูดในสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์นะคะข้อที่สามอัตถจริยาคือการประพฤติในสิ่งที่เกิดประโยชน์ในส่วนรวมโดยหวังผลโดยส่วนรวมเกิดความ สามัคคีปองดองในหมู่คณะนะคะและข้อที่สี่คือสมานตาขออภัยค่ะสมานตตาคือการประพฤติตนเสมอต้นเสมอปลายการทำตัวให้เหมาะสมกับกาลเทศะค่ะ โอกาสนี้นะคะท่านชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสูงเนินตัวแทนโดยท่านกำนันไกลเปลี่ยนกลางจะได้ถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้านะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ ค่ะสาธุพร้อมกันนะคะสาธุค่ะโอกาสต่อจากนี้นะคะท่านประธานในพิธีนะคะโดยท่านนายนายอำเภอกฤษณธรเลิศสำโรงนะคะก็จะได้พบปะพี่น้องนะคะที่มาเข้าร่วมอบรมในวันนี้ค่ะ
เอารถอะไรมาฝาก ไปไหนต่อ ไปไหน หลวงพ่อเนี่ยไม่หลวงพ่อเนี่ย ไม่กลับไหน หลวงพ่อกลับเลยใช่ไหม
ตั้งใดเศรษฐี เออเดี๋ยวเข้าไป เอาเอาปีปีใหม่หรือปีหน้า
พี่หน้า
ไปปีหน้าเนาะ
ไม่ใช่ปีใหม่